แหวเอ้ยขึ้นสวรรค์เด้อพระพัดผู้สีริเอ้ยมาหอดเฮียนใหม่น่ะดอกไม้ปานว่าเป็นนางฟ้ามึงเป็นนางฟ้าเลยเด้อนั่นพุ่นน่ะ ดอกสีสุสี สมมึงอันอลังการเนาะมึงนี่เนาะ
มึงมาเห็นแต่ระยอง FC นี่ว่าติ
ลูกเต้าก็มาเมิด เพิ่นจุดแล้วแล้วว่าติ
จุดแล้วแล้ว อันนี้เด้อล่ะ อันนี้ต้องไปวางมุมพุ่น
ว่างสองข้าง
วางสองทางเอาไปวางนะครับ
อันนี้ก็สองทางเลย
เออ ก็ต้องไปโต๊ะไปโต๊ะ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 อยู่หั่นเหรอนี่จะได้
มันบ่ทันได้มีฮอดพิธี
ท่านได้เฮ็ดหยัง กี่กับบ้านที่ไหน
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
เสียมเสียม เสียมให้อาจารย์นะจุกให้อาจารย์นี่แหละนะ
เออ
มาจิตวันเอ้ยมาไปบ้าน
พรละพัดเอ้ยพรละพัด ครบ3 ปีแล้ว
มาเด้อไปบ้านใหม่เด้อบ้านนี้
มาอีลามาจะได้เป็นเกียรติเป็นขานมา
ตามแบบผู้สีลีด
เอาผู้จะมาถือรูปนะครับ
ไปแม่ มาก มันกันนั่นหลายแบบถือลูกแม่ เออ
เออเล่าตัว
แล้วแม่แล้วล่ะ
จะได้ยกอันนี้ไปไว้
แต่นายเนาะสุ แต่นายแม่
มัน เงือดไหล มักเอ้ยมัก มักไหล
ไม่ควรที่ใส่ละลี่หามา
แม่เอ้ยขึ้นรถเบนซ์เด้อแม่บัดนี้มึงไปพุทธไปเกิดเด้อแม่ขึ้นสวรรค์เด้อความดีความงามมึงสร้างไว้มึงก็มาใส่บัดนี้ล่ะ
เราไปขอเข้ามา
มึงไปขึ้นสวรรค์
เราไปจับแม่เขา
แล้วเอาวันนั้นเนาะ
เอาแล้วเอาคนละทาง
เอามายกยกตั้งยก
ไปแม่เขาเป็นจับ
ไปแม่ไปยก
ไป
เอาเด้อ
ไปจับ เพราะเจ้าของ ย่านมันเป็นกรรมเป็นเวรเนาะ นางเบนนางเบนนางเบนเออ
ไม่ได้ขับไปเลย ตกแตกแม่ก็ตกแตกอ่ะ
เขาตอกแตกเขาตอกแตกไปไหมลูก
ระวังระวังแตนเด้อ
กระโพกเด้
เดี๋ยวเมียตั้งหน้าแม่
กระโพกแม่กูไว้นี่ผู้ใดไปใส่
นี่ออกข้างหน้าเลยนี่ออกไปเลย
นี่แม่แตนแม่แตน
ยายเอามา
เอามาเอาไปเอาไปแตนผู้ใดถือกระโพก
แอนกระโพกอยู่ไส
โอ้ยแตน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 ระวังแตนระวังแตน กระโพกอยู่ใส จุดไหมลูก